สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้พบกันอีกรวมฮิตชาวค่ายค่ะวันนี้บรรยากาศของเราเราจะพาท่านผู้ชมไปเห็นบรรยากาศตั้งแต่เริ่มแรกที่ชาวค่ายเขาพบกันวิทยากรเราไม่เคยทอดทิ้งท่านที่สำคัญสนุกสนานไม่แพ้รุ่นที่ผ่านมาค่ะ ต่อจากนี้ไป เป็นวินาทีทองของแต่ละท่านที่จะต้องตักตวง ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เราวิทยากรทุกคนและก็ทีมงานขอสัญญาว่าจะไม่ทอดทิ้งท่าน เว้นแต่ว่าท่านจะทอดทิ้งตัวเอง โอกาสมีเท่ากันอยู่ที่ว่าใครจะสามารถคว้าประโยชน์ได้มากกว่ากัน
ผู้ที่สนใจในการพัฒนาบุคลิกที่เคารพทุกท่านคะท่านมาคราวนี้นั้นพอเราให้วิชาการท่านเราจะมีสามระบบระบบแรกให้วิชาการระบบที่สองคือให้ท่านปฏิบัติระบบที่สามคือประเมินผลวิชาการปฏิบัติประเมินผลแล้วตีตลกตบผสมกับภาคบันเทิงทำให้ท่านรู้สึกว่าได้เตรียมการได้พูดจริงแล้วมีคนมาบอกบอกตรงๆบอกชัดๆแล้วคนมาบอกเป็นคนที่ทั้งประเทศยอมรับ ตอนนี้สิ่งที่ฉันจะให้วิชาการกับท่านมีสองอย่างด้วยกันอย่างที่หนึ่งคือการ ดูแลหรือสร้างบุคลิกของเราให้เกิดความเชื่อมั่นเป็นกันเองเป็นธรรมชาติอย่างที่สองคือให้การพูดแต่ละครั้งนั้นผู้ฟังชื่นชมคารมเรา เวลาจะเพิ่มสร้างความเชื่อมั่นคืออย่างนี้ค่ะเวลาเราประมาทเพราะอะไรทราบไหมคะเพราะสาเหตุสี่ประการต่อไปนี้คุณชมรู้น้อยด้อยประสบการณ์เตรียมงานไม่พร้อมสิ่งแวดล้อมเป็นอุปสรรคพอทุกครั้งที่จะพูดจงใส่ความรู้สึก feeling เลย the happiness มีความสุขที่ได้ออกมาพูดท่านดูตาดิฉันสิคะมีความสุขที่ได้ออกมาพูดถ้าท่านรู้นะลึกๆนะท่านจะนึกชมดิฉันเลยท่านรู้ไหมดิฉันพูดเรื่องนี้มากี่หมื่นครั้งนะ แต่ตาดิฉันเหมือนกับเพิ่งพูดแบบครั้งที่หนึ่งดูสิคะและระหว่างเดินออกมาถ้าต้องพูดนะคะระหว่างเดินออกมาใช้ silent language silent speech การฝึกพูดเงียบระหว่างเดินไปนึกเดี๋ยวเราจะเริ่มประโยคแรกคืออะไร ประโยคแรกคือทักที่ประชุมก่อนเลยปรับไมโครโฟนอย่าให้บังปากถ้าไมค์อยู่อย่างนี้หลายคนไมค์อยู่อย่างนี้แล้วก็ยืนต่ำแล้วก็ ท่านสมาชิกแล้วสุภาพบุรุษก็มาถึง อ๋อนะคะเขาเรียกปรับปากให้เข้ากับไมค์นะคะเคยมีสมาชิกท่านหนึ่งที่ฉันไม่เปิดเผยว่าเป็นพยาบาลอีกอะค่ะอยู่โรงพยาบาลราชวิถีขึ้นมาพูดแล้วมีการประมาทอย่างรุนแรงแล้วทำท่าอย่างนี้ค่ะ ถือกระดาษมาแผ่นใหญ่ คนเรานั้น เลือกเกิดไม่ได้ พ่อใครแม่ใครทุกคนมองแล้วก็หัวเราะพอหัวเราะปั๊บเขาก็วางกระดาษตอนนั้นเรามีโพเดียมด้วยวาง ไม่ต้องหัวเราะทีดีไป ทีใครทีมัน <laughs> พักที่ประชุมเสร็จก็เริ่มต้นคำพูดเลยซึ่งดิฉันจะไม่แตะเรื่องการเตรียมเรื่องเพราะจะมีวิทยากรมาบอกเรื่องการเตรียมเรื่องว่าเตรียมยังไงขึ้นต้นยังไงจบยังไงแต่สิ่งที่ดิฉันจะให้ก็คือสรุปจบเมื่อออกมาพูดแต่ละครั้งท่านต้องมีสามอย่างต่อไปนี้คือมาดต้องตาวาจาต้องใจภายในต้องเยี่ยมการยิ้มการใช้มือประกอบการพูดนี่คือบุคลิกสิ่งที่ดีที่สุดของบุคลิกที่จะเป็นมาดต้องตาคือธรรมชาติวาจาต้องใจวาจาคือเนื้อหา สิ่งแรกของวาจาที่ต้องใจคือเสียงต้องดังพอเหมาะกับที่ประชุม อักขระต้องชัดเจนสุดท้ายภายในต้องเยี่ยมว่าภายในนี่ก็คือเนื้อหาหรือความคิดหรือทัศนะ สู้กันตรงนี้แหละค่ะบางคนมีศิลปะในการพูดแต่ข้างในตะติ้งนงจบบางคนข้างในแน่นแต่ถ่ายทอดไม่เป็นก็จบ
การพูดถ้าใครคิดว่าไม่สำคัญ คิดผิดค่ะ การพูดนั้นต้องได้รับการฝึกฝน ต้องได้รับทฤษฎีอย่างมั่นใจเป็นขั้นเป็นตอน และสุดท้ายท่านต้องใช้ทุกเวทีทุกโอกาส พิสูจน์ความสามารถของท่านเอง บางครั้งอาจจะมีขึ้น บางครั้งอาจจะมีลง อาจจะมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่าท่านมีพื้นฐานที่มั่นคงแล้วดำรงสติให้มั่น ขจัดความประมาททั้งสิ้นให้หายไป แล้วลงมือฝึกพร้อมแก้ไขกันอย่างเอาจริงเอาจังแล้ว ท่านได้แน่นอน
วันนี้ผมจะเริ่มต้นประเดิมเปิดฉากในวันนี้นะครับกันในเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการพูดแบบมีโครงเรื่องนะครับหรือบางคนอาจจะใช้คำว่าการพูดแบบลักษณะของสุนทรพจน์นะครับคือพูดเป็นเรื่องเป็นราวนั้นเราจะพูดกันได้อย่างไรนะครับหลายๆคนเวลาพูดให้เป็นเรื่องเป็นราวพูดไม่ค่อยได้นะครับ เริ่มต้นเปิดฉากได้แต่หาสนามบินลงไม่เจอนะครับ พูดไปเรื่อยนะครับสุดแล้วไม่รู้จะจบยังไงนะครับเวลาจบนี่เหมือนเครื่องบินตกเคยเจอไหมครับนะพอเสร็จเรียบร้อยท่านทั้งหลายครับผมคิดว่าผมยาวแล้วครับ คนบอกอยู่แต่เพิ่งจะคิดเหรอครับคนอื่นรู้มาตั้งนานแล้วว่าท่านยาวนะครับใช่ไหมฮะและขณะเดียวกันบางคนเริ่มต้นเปิดฉากมาก็เสียความรู้สึกกันตั้งแต่เริ่มต้น ท่านทั้งหลายครับผมพูดตรงๆเลยนะครับว่าก่อนจะพูดนี่ผมยังนึกไม่ออกแล้วผมจะพูดอะไรครับ ท่านทราบไหมครับว่าผมจะพูดอะไรครับคน <laughs> จะไปทราบคุณได้อย่างไรนะครับไม่มีใครรู้ครับถูกไหมฮะพูดไปกลางๆก็พังอีกต่างหากเพราะฉะนั้นลักษณะของการพูดที่ดีเนี่ยมันต้องมีลักษณะที่ถูกต้อง นะต้องมีความเป็นเอกลักษณ์ของการพูดและที่สำคัญคือว่าพูดเสร็จแล้วต้องประทับใจอยากจะให้ท่านทั้งหลายได้ดูถึงเรื่องของโครงเรื่องในการพูด ความจริงโครงเรื่องในการพูดเนี่ยนะครับมันก็คืออะไรนั่นเองฮะก็คือลักษณะแบบการเรียงความดีๆนี่เอง นะครับ การการพูดแบบมีโครงเรื่องก็คือว่าการพูดที่ประกอบไปด้วยส่วนที่เราเรียกว่าคำนำหรือว่าคำขึ้นต้นนะฮะแล้วก็ต้องมีเนื้อเรื่องแล้วก็ต้องมีไม่ใช่สรุปงบนะต้องสรุปจบนะนี่ก็พิมพ์ไม่ผิด นะสรุปงบนี่สันนิษฐานว่าทำตอนช่วงอะไรฮะตอนช่วงงบประมาณพอดี ประเด็นมาอยู่ตรงนี้นะครับว่าคำขึ้นต้นเนี่ยเราเองเนี่ยขึ้นแล้วคนสนใจฟังหรือเปล่า นะดำเนินเนื้อเรื่องนี้เราสามารถรักษาเรื่องให้มันเป็นไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่าและตอนสรุปจบนั้นสามารถจบได้อย่างเขาเรียกอะไรนะฮะตรงประเด็นจุดมุ่งหมายหรือเปล่า ทีนี้มีข้อสังเกตนิดหนึ่งว่าในการแบ่งสัดส่วนของโครงเรื่องนะครับ คำนำหรือคำขึ้นต้นควรจะมีอยู่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเปอร์เซ็นต์ที่ว่านี้คือเปอร์เซ็นต์ของเวลา นะครับและคำนะเนื้อเรื่องหรือว่าการดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยนะครับจะไปอยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก็สรุปจบหรือคำลงท้ายนี่อีกประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราพูดสิบนาทีนะครับคำนำหรือคำขึ้นต้นก็ควรจะตกประมาณสักเท่าไหร่ครับ หนึ่งนาทีโดยประมาณใช่ไหมครับอารัมภบทเรียกว่าอารัมภบทสักประมาณหนึ่งนาทีดำเนินเนื้อเรื่องที่เป็นส่วนที่เป็นเนื้อหาสักประมาณเท่าไหร่ครับแปดนาทีแล้วจัดเวลาไว้ลงท้ายสักประมาณเท่าไหร่ครับหนึ่งนาทีอันนี้คือสัดส่วนนะครับสัดส่วนที่พอเหมาะ คุณไปเจอคนบางคนไหมครับคำนำหรือคำขึ้นต้นเป็นไงครับซัดเข้าไปสักประมาณครึ่งหนึ่งเคยเจอไหมฮะอารัมภบทคือมันนั่นเล่าถึงอิทธิปาฏิหาริย์ก่อนที่จะมาพูดในวันนี้เนี่ยนะครับมันลำบากนะครับท่านครับมันไม่ใช่พูดง่ายๆตอนยกนาฬิกาจะหมดแล้วนี่ว่าเอาละเรามาเข้าเรื่องของเรากันสักทีหนึ่งนะครับใช่ไหมเข้าเรื่องกันสักทีอะไรจะจบแล้วถูกไหมฮะอย่างนี้ไม่ทันนะครับมันไม่ได้นี่คือหลักการของการพูดแบบมีโครงเรื่อง แต่ไม่จำเป็นต้องจับเวลาเป๊ะสวัสดีครับท่านทั้งหลายครับต่อไปนี้เป็นคำนำหรือคำขึ้นต้น ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จากนั้นก็ว่าไปเลยครับปั๊บปั๊บปั๊บเอาแล้วครับจบไปแล้วครับต่อไปเป็นเนื้อเรื่องนะครับอีก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับว่าไปปั๊บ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 ต่อไปจบแล้วครับเตรียมแล้วครับนะจะจบแล้วนะครับต่อไปจบยังไม่ต้องแบ่งขนาดนี้ทำอย่างไรที่คุณจะทำให้คนนั้นไม่ต้องมาสะดุดว่าตรงนี้เป็นคำนำตรงนี้เป็นเนื้อเรื่องและตรงนี้เป็นสรุปจบคือพูดง่ายๆว่าให้เป็นหนังม้วนเดียวกันไม่สะดุดคำนำหรือว่าคำขึ้นต้นที่ล้มเหลวเนี่ยมักจะมีพฤติกรรมดังนี้ออกตัวถ่อมตน ขอโทษขออภัยอ้อมค้อมขึ้นมาถึง คือ <laughs> ผมเรียนนิดนึงก่อนนะครับว่าวันนี้เนี่ยนะจริงๆแล้ว ไม่ได้ตั้งใจจะมาอบรมเลยครับคือจะให้คนอื่นมาครับแต่ว่าเผอิญสมัครเอาไว้แล้วก็กลัวเสียสิทธิ์นะครับเพราะว่าโอนเงินมาแล้วครับ นะแล้วก็รู้ว่าทางนี้โอนแล้วไม่โอนคืนครับนะพูดตรงๆก็คือว่าผมไม่มีประสบการณ์ครับเรื่องพูดหน้าเวทีผมไม่เคยมีมาก่อนครับเพราะฉะนั้นวันนี้ที่ผมพูดเนี่ยมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอนเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าผิดพลาดนี่ต้องขอกราบประทานอภัยท่านทั้งหลายไว้ด้วยเพราะคนเรามันผิดพลาดกันได้นะครับ พูดทำหาอะไรเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้างครับถูกไหม การพูดแบบมีโครงเรื่องหรือแบบมีสุนทรพจน์นั้นต้องมีการวางแผนการพูดก่อน นะฮะต้องมีการวางแผนการพูดก่อนเราต้องวางแผนการพูดกันเริ่มต้นก่อนอย่างที่บอกนะครับเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง อาจจะขึ้นต้นแบบพาดหัวข่าวกล่าวคำถามทำให้เกิดความสงสัยใช้วาทะบทกวีหรือทำให้มีความสนุกสนานอย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้ แล้วตอนดำเนินเนื้อเรื่องต้องให้เป็นไงฮะดำเนินไปตามลำดับจับอยู่ในประเด็นเน้นจุดมุ่งหมายใช้ตัวอย่างประกอบเร่งเราเร่งเร้าความสนใจ การสรุปจบนั้นต้องให้จับใจด้วยการสรุปอย่างหนึ่งอย่างใดก็คืออาจจะสรุปแบบสรุปความโดยย่อขอร้องให้กระทำฝากนำกลับไปคิดใช้ภาษิตบทกวีหรือเปิดเผยตอนที่สำคัญอย่างนี้แหละครับจะทำให้การพูดของเรานั้นเป็นโครงเรื่องเป็นสุนทรพจน์อย่างแท้จริง
ท่านผู้ชมคะช่วงนี้แหละค่ะจะเป็นช่วง บทพิสูจน์ฝีมือต้อนรับชาวค่ายเป็นออเดิร์ฟไปแล้วถ่ายทอดวิทยายุทธเป็นโหมโรงไปแล้วทีนี้แหละค่ะพิสูจน์ฝีมือด้วยชาวค่ายเองมีเหรอคะที่จะรอดเอ้ยพลาด
มาถึงช่วงพิเศษนะคะช่วงที่พวกเราหลายๆคนก็คงอยากจะรู้สึกนะคะว่าท่านอธิการบดีคนใหม่ของเราท่านรู้สึกยังไงบ้างหรือแม้แต่พวกเราณที่นี้ที่มาร่วมเป็นเกียรติมาร่วมความแสดงความยินดีนะคะคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับท่านบ้าง
ในนามกับผมมาประธานหอการค้านะครับยินดีต้อนรับท่านอธิการบดีนะครับที่ท่าน ได้มาดำรงตำแหน่ง อ่า ที่ที่ท่านได้มาดำรงตำแหน่ง สถาบันราชภัฏในจังหวัดนี้นะครับก็ ทาง ยังไง ครับนะครับในฐานะผมเป็นประธานหอการค้านะครับยินดีให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็ยินดีให้ความร่วมมือ แล้วก็ช่วยเหลือ สถาบัน ราชภัฏด้วยความยินดีอย่างยิ่งแล้วก็คิดว่าบุตรหลาน ของจังหวัด จังหวัด ก็ จะได้รับความรู้นะครับแล้วก็ได้รับ ได้รับความรู้ความสามารถจากสถาบันแห่งนี้ ก็ด้วยความ ดียิ่งนะครับครับขอบพระคุณ
สวัสดีค่ะแขกผู้ สวัสดีค่ะแขกผู้มีเกียรติ
สู้
ขอให้ท่านอธิการบดี ความ
เรื่องของการฉลองตำแหน่งนะท่านอธิการบดีเพียงแต่ว่าคนขึ้นมากล่าวนี่ไม่มั่นใจว่าท่านเป็นอธิการบดีสถาบันไหนนะครับ และจังหวัดอะไรกันบ้างอิเละเคะคะกันไปหมดเลยนะครับใช่ไหมท่านก็ขึ้นมาเบลอขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับมึนขึ้นมาเลยถึงมาถึงก็ผมก็ดีใจ ที่ท่านได้มาดำรงตำแหน่ง ถามกัน ตำแหน่งอะไรกันวะ <laughs> จังหวัด จังหวัดอะไรทีนี้นะครับ <laughs> โอ้งงกันยกใหญ่เลยทีเดียวนะครับแต่ที่ปรากฏว่าพอท่านกล่าวจบเรียบร้อยนะครับคุณนิยมกล่าวจบแกก็โดด เนาะกูรอดไปแล้วเว้ยไอ้อย่างนี้ท่านประธานต้องระวังหน่อยลงจากเวทีห้ามทำเป็นกุ้งสะดุ้งไฟไม่ได้ นะพอลงไป ท่านอธิการนั่งอยู่โอ้แต่กี้มึงสะดุ้งไฟเราเลยสะดุ้งเลยนะอันนี้ไม่ได้นะครับลงไปต้องให้มันดูสง่าจะไปเป็นลมนะให้เป็นล้มตรงโต๊ะท่านรองอธิการบดีก็คือว่าท่านอาจารย์เรืองรอง ท่านแขกผู้มีเกียรติ มันจะพูดอะไรกันต่อกันบ้างนะครับใช่ไหมพิธีกรก็พยายามข้างล่างก็ไม่รู้ใครตะโกนมาสู้สู้ สู้อะไรอ่ะ ก็เลือกแพ้มาแล้วว่าสู้ได้ยังไงอ่ะ เขาเป็นอธิการเนี่ยฉันเป็นรองอ่ะสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะอาจจะมีความแค้นส่วนตัวนะครับใช่ไหม ก็เลยไม่พูดดีกว่านะครับพระราบอกสู้สู้สู้อะไรมาสู้ไม่ได้แล้วใช่ไหม
ตอนจบใหม่ๆเคยพาเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งไปที่บ้านพอจบสักปีสองปีผมทำงานแล้วผมก็ ตอนนั้นคิดจะมีครอบครัวผมนี่เคยคิดเหมือนกันนะไม่น่าเชื่อนะครับคิดอยากจะมีครอบครัว ก็เลยบอกพ่อครับสงสัยแต่งงานดีกว่ามั้งตอนนี้ก็ทำงานทำการได้แหละเออดีเหมือนกันลูกแต่งกับใครเดียก็พ่อคงจำได้ป่ะไม่รู้เคยพามาที่บ้านผมยาวๆอ่ะเลอคนนั้นเหรอ อืม พ่อไม่เห็นด้วยว่ะพ่อไม่อยากให้แกแต่งงานกับผู้หญิงโง่ๆงั้น เอ้าทำไมพ่อพูดเงี้ย พ่อรู้ได้ไงว่าเขาโง่ไม่โง่เอ้าถ้าเขาไม่โง่เขาจะยอมแต่งงานกับแกเหรอ มันแกด่าใครวะเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ยนะนะ มีเรื่องล้อตำรวจ เราเคยได้ยินนะครับ เนี่ยถูกจราจรจับอย่างเงี้ยแล้วเขาเวลาเขาเจรจาเสียค่าปรับเนี่ยเขามีวิธีการเพราะเราเคยโดนไหมครับ อ่าจ่าแกก็จะเดินมานะครับเสร็จปั๊บ คุณ ฝ่าไฟแดง คนขับก็เอ้ยจ่าผมไม่ได้ฝ่า เนี่ยเนี่ยผมเห็นนะคุณฝ่า พระโถไม่ได้ฝ่าจ่าเขาเห็นฝ่าอยู่แล้วเนี่ยนะไม่ได้ฝ่านะ โอเคไม่ได้ฝ่าก็ไม่ได้ฝ่าอะไรเนี่ย หลายอย่างในชีวิตเนี่ยลองเก็บลองเก็บเพราะเราลองเก็บดูมันจะมีสิ่งแปลกใหม่ผ่านเข้ามาอาจจะเป็นสิ่งที่คนเราฟังมานะครับเราพบด้วยตัวเองก็เป็นไปได้ไหมครับสิ่งที่ควรระวังครับเมื่อเราจะพูดเรื่องขำขันทุกครั้งนะครับ อย่าเพิ่งหัวเราะนำก่อนว่ามันขำมาก พยายามหลีกเลี่ยงเรื่อง dirty joke เวลาพูดอย่าพยายามทำให้ใครเดือดร้อนครับอย่าระบุตัวคนไม่มีทางออกเลยนะฮะคือคือ คือไม่มีข้อแก้ตัวเลยนะฮะคือบางทีเรื่องบางเรื่องมันอาจจะดูแล้วทำให้คิดไปได้หลายทางเนี่ยเราต้องหาทางออกให้ผู้ฟังด้วยนะครับเพื่อเขาจะได้ทำให้รู้ให้รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องนั้นซะทีเดียวนะเล่นนอกกติกาเวลาจะเล่าเรื่องที่มันสนุกเนี่ยก็คือต้องเทียบเช่นผมยกตัวอย่างภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับพูดก็คือต้องอาจจะต้องพูดให้ชัดใช่ไหมฮะภาษาอังกฤษพูดแล้วทำให้เกิดความชัดเจน ทีนี้บางทีคนไทยพูดภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยพูดแบบสำเนียงคนไทย ซึ่งจะฟังได้กับคนไทยด้วยกัน หรือคนฝรั่งที่อยู่เมืองไทยเขาจะคุ้นสำเนียงเรา แต่นี้ถ้าเกิดเสียงแบ่งไปตามภาคอ่าเราจะคิดให้มันสนุกขึ้นเอาอะไรครับ เอาเสียงไปใส่ตามภาคซะ เมื่อวานผมไปภาคเหนือมานะครับ ผมก็บอกว่าถ้าเกิดคนเหนือพูดภาษาอังกฤษกับฝรั่งเป็นภาษาเหนือฝรั่งจะงงไหม ต้องฝรั่งมาจากเหนือด้วยกันจะฟังรู้เรื่องจริงไหมครับอ่า Good morning อ่ะเจ้า Fine thank you and how are you อ่ะเจ้าอะไรเงี้ยฝรั่งก็จะงง ยิ่งภาคใต้ยิ่งเสร็จเลยไหมครับ Good morning อ่ะ how are you Fine thank you and how are you เห็นไหมเนี่ยเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยถ้าก็เทียบไปเลยครับ เอาเป็นภาษาระยองไหมเป็นภาษาอะไรไหมออกไปอีกเห็นไหมฮะ Good morning นะฮิ Fine thank you นะฮิอะไรเนี่ยแบบพี่พี่แอก็จะมาจันทบุรีเห็นไหมครับ อย่างนี้เป็นต้นก็คือเมื่อท่านได้ข้อมูลดิบมาหนึ่งข้อมูล ลองแปลงให้มันแตกต่างออก